สวัสดีครับ พบกับเรื่องเล่าพอดแคสต์
ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งชื่อ พี่คม เขาเรียนจบแค่ม.3 เพราะต้องออกจากโรงเรียนมาดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียง ทุกวันเขาตื่นแต่เช้ามืด หุงข้าว เช็ดตัวให้แม่ แล้วค่อยออกไปซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่เพิงไม้หน้าบ้าน วันหนึ่ง เด็กในหมู่บ้านเดินผ่านแล้วพูดขึ้น พี่คมไม่เรียนสูงแล้วจะไปสู้ใครเขาได้ล่ะ พี่คมไม่ได้โกรธ เขายิ้ม พี่อาจไม่มีใบปริญญา แต่พี่ภูมิใจที่แม่ไม่เคยต้องอดข้าว เพราะพี่อยู่ตรงนี้ แม้บ้านเขาจะหลังเล็กๆ แต่ลูกค้าแวะมาไม่ขาดสาย เพราะพี่คมไม่เคยเอาเปรียบใคร เขาซ่อมรถด้วยมือที่หยาบกร้าน แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ และเงินทุกบาทเขาเก็บไว้ซื้อแพมเพิร์สกับนมสำหรับแม่ หลายปีผ่านไป มีนักข่าวมาถ่ายเรื่อง ช่างซ่อมผู้เลี้ยงดูแม่ด้วยใจ เรื่องราวของพี่คมถูกแชร์ไปทั่ว เขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนกลับไปกอดแม่แน่นขึ้น แม้เขาจะไม่มีวันได้สวมครุย แต่เขาคือคนธรรมดาที่สูงเกินวัดด้วยใบปริญญา การศึกษาสูงไม่ได้แปลว่าคุณค่าของคนสูง แต่ความรัก ความอดทน และการดูแลคนที่เรารัก ต่างหากที่วัดหัวใจของมนุษย์ได้ดีที่สุด ขอบคุณครับ